คนเกิดวันอังคาร ดอกไม้อะไร ดอกไม้ชนิดไหน ที่ถูกโฉลกถูกชะตากับท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้มีคำตอบมาให้นะครับ สำหรับนิสัยใจคอของคนเกิดวันอังคารก็จะเป็นคนรักอิสระไม่ชอบอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์พูดจาขวัญผาซากพูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมชอบอะไรรักอะไรก็จะพูดออกไปนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงยึดมั่นในความคิดของตนเองถ้าไปมองที่จิตใจของคนเกิดวันอังคารก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายและมีจิตใจบอบบางนะครับเปราะบางชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นจนบางครั้งท่านที่เกิดวันอังคารลืมแม้กระทั่งตัวเองและครอบครัวไปเลยนะครับเพราะมัวแต่ห่วงใยผู้อื่นนั่นเองนะครับ ดังนั้นดอกไม้เหมาะจะเป็นดอกไม้ประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารก็สมควรจะเป็นดอกไม้ที่ช่วยหนุนดวงเสริมดวงชะตาให้มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งยิ่งขึ้นไปตามตำราว่าไว้นะครับดอกไม้ที่มีความเหมาะสมนะครับที่จะหนุนดวงปรับชะตาเสริมบารมีของคนเกิดวันอังคารก็คือดอกกล้วยไม้ดอกกุหลาบสีชมพูที่จะสื่อได้ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีจึงควรมีหรือปลูกดอกไม้ที่แสดงออกถึงความแสนดีความดีงามและความมีจิตใจอ่อนโยนอ่อนหวานออกมาจากทางดอกไม้นะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้ดอกกุหลาบนะครับไปมอบให้กับคนรักเพราะมันแสดงออกถึงความดีความรักที่เรามีให้กับคนรักนะครับ ต้นชัยพฤกษ์นะครับ ต้นชมพูพันทิพย์ต้นยี่โถออกดอกเป็นสีชมพูลักษณะลำต้นจะเป็นต้นไม้ที่เข้มแข็งแต่ดอกไม้ออกมาเป็นสีชมพูอ่อนหวานละมุนละไมซึ่งการปลูกต้นไม้เหล่านี้ของท่านที่เกิดวันอังคารสามารถสื่อออกมาได้ว่ายิ่งปลูกต้นไม้ออกดอกมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแสดงว่าคนปลูกมีความสุขมากเท่านั้นเพราะว่าต้นไม้เข้มแข็งดอกเป็นสีชมพูสื่อถึงความสุขนั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดหากว่าดอกไม้นะครับที่ท่านเกิดวันอังคารปลูกไว้นะครับอันได้แก่ดอกกล้วยไม้ดอกกุหลาบสีชมพู ต้นชัยพฤกษ์ ต้นชมพูพันทิพย์ต้นยี่โถนะครับยิ่งออกดอกมากก็ยิ่งสื่อว่าท่านที่เกิดวันอังคารยิ่งจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากที่ท่านจะปลูกดอกไม้เหล่านี้ไว้แล้วก็ควรที่จะบำรุงรักษาดูแลนะครับให้เขาออกดอกมาเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้คนเกิดวันอังคารมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับและนี่คือความเชื่อนะครับเกี่ยวกับดอกไม้ประจำวันเกิดดอกไม้มงคลเสริมดวงชะตาท่านที่เกิดวันอังคารนะครับซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ